ลืมกระโดดไป อี พี ที่หนึ่งด้วยนะครับ พี่เสือเคยเล่าเรื่องนี้หลายครั้งแล้วเนาะนะฮะ ความศรัทธานะผมนะไม่จำเป็นว่าเราต้องนะเดินทางมาถึงที่เนาะนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลานะครับ เราก็ขอพร นะอยู่ที่บ้านนะครับ หลายท่านนะที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ เราก็เคยได้ฟังมานะหลายท่านอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่มีโอกาสเดินทางมากราบปู่ด้วยตัวเองมาขอพรด้วยตัวเอง ก็ขอพรอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ประสบความสำเร็จก็เยอะเนาะนะทุกคนเนาะนะครับ Good morning นายโพธิ Channel
สมากุเตะ
นั่นนะฮะนายโพธิมาแล้ว
เกโตโกสมา เอาแล้วทีนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอเฮ้ยหาเรื่องเอาเอา
ยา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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหม
ยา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 รักกันรักกันรักกัน มาพี่นิกไปไปสำรวจต้นข้าวนาข้าวมามา ไปหาจับปูจับกบมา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  มาพี่นิกมาไปหาจับปูจับกบเร็ว เช้านี้พี่เสือไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะฮะ <laughs> เช้านี้ นะต้นไม้ดอกไม้นั้นชุ่มฉ่ำทั้งหมดแล้วนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะนะตกตั้งแต่ช่วงค่ำนะฮะทุกคนนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนี้ตอนเย็นสักประมาณ ห้าหกโมงตอนที่ นะครับเรามีการเริ่มทำกับข้าวนั่นแหละตอนนั้นนะฝนตกพอดีนะฮะจังหวะที่น้องโอ้ นะดังไฟนะครับเพื่อที่จะย่างเนื้อใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับที่ฝนเริ่มตกเนาะนะครับ แล้วก็ตกติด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 กันมานะจนถึงประมาณสัก เกือบเกือบทุ่มเนาะนะครับ แล้วก็หยุดไปนะฮะแล้วก็ตกเมื่อคืนนี้อีกกระเหยาะหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เลยทำให้ชุ่มฉ่ำเนาะนะครับ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะเช้านี้นะครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นเล็กน้อยนะครับผมนะครับไปพี่นิกไปดูต้นข้าวปะ วิ่งวิ่ง เร็ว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  ไปสำรวจไปสำรวจสิมีปูมีกบมีอะไรเยอะไหม วิ่ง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 เร็วอีกวิ่งเร็วกว่านี้อีก ทันแล้วเสือแซงแล้วเสือแซงแล้ว เร็วเร็ว เร็ว มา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 ดูต้นข้าวมาดูต้นข้าว เช้านี้ข้าวสวยไหมนะโอ้โหนี่นะทุกคนนะครับ เนี่ยผลงานจากการที่ นะครับเราดำนาร่วมกันนะครับหลังจากดำนาก็มีการ นะครับหว่านปุ๋ยมีการถอนหญ้าเนาะนะครับ นี่คือร่องรอยของหญ้านะครับที่เราถอนขึ้นมานะฮะ ตอนนี้นะครับข้าวก็เริ่มงามนะครับเป็นลำดับเรื่อยๆเนาะนะครับ โอ้โหทุกคนดูนะครับ ข้าวงามมากจริงๆนะครับ เป็นทุ่งนาแห่งความสุขนะฮะ เพราะว่าเป็นที่รวมของ นะผู้คนนะจำนวนมากที่มารวมกันอยู่ตรงนี้นะนะครับ โอ้โหเขียวขจีเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะฮะ นะทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ต่างมีความสุขนะมีความสุขจากอะไรมีความสุขจากการได้ทำงานนะครับ ในวิถีทางที่ตัวเองเลือก นะมีความสุขจาก นะฮะการมีสัมมาอาชีพนะ นะแล้วก็มีบ้าน มีรายได้เนาะนะครับมีรายได้นะฮะนำมาซึ่ง นะการเลี้ยงดูจุนจัวจุนเจือตัวเองเลี้ยงจุนเจือครอบครัวเนาะนะครับ เก็บเงินซื้อรถนะฮะเก็บเงินซื้อบ้านนะครับเก็บเงินซื้อที่นะฮะ ด้วยบารมีจากลุงพลและป้าแตนที่ ทำให้เกิดความสุข นะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองเนาะนะครับ ข้าวงามมากนะทุกคนนะข้าวเริ่มแตกกอแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะ
ยูเรือเขาพากันใส่ปุ๋ยยูเรือเขาไปแล้ว